นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ กับเรื่องราววัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะสายหลวงพ่อเดิม นะครับ แล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่น จังหวัดชัยนาทเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็จะสลับปรับเปลี่ยนให้พี่น้องได้ชมนู่นชมนี่เป็นวัตถุมงคลที่เราเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้าง ก็พบกันอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้กับ หัวข้อเรื่อง เราจะมาพิจารณาวัตถุมงคล ประเภทมีดหมอมีดเทพสตราของหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดหนองสีนวลซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่สร้างมีดแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังประสบการณ์สูงมากนะครับประสบการณ์สูงแต่ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งนั้นมีน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมหลายเท่าตัวนะครับ จึงเป็นวัตถุมงคลที่หายากสุดๆพบเจอได้ยากนะครับพบเจอได้ยากเพราะสร้างไว้น้อย สร้างไว้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมและก็เป็นพระผู้สร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับ สมัยเมื่อสร้างมีดใหม่ๆนี่หลวงพ่อเดิมนี่ต้องนำมาให้หลวงพ่อรุ่งปลูกเสกก่อนนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อรุ่งท่านจะมีประสบการณ์มากกว่าแต่ว่าหลวงพ่อรุ่งกับหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเพราะโยม โยมแม่เขาเรียกว่าโยมแม่ของพระคณาจารย์ทั้งสององค์นี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ แล้วก็ ท่านได้รับการศึกษา ท่านได้รับการถ่ายทอด พวกวิชาอาคมอะไรต่างๆเนี่ยจากหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองจากหลวงพ่อเทศวัดสัททะเล ซึ่งทั้งคู่นี้ต้องถือว่าเป็นพระผู้เป็นคู่สวดเป็นคู่สวดของทั้งหลวงพ่อรุ่งทั้งของหลวงพ่อเดิมเลยทีเดียวนะครับ ก็ เรียกว่าเรียนจบมาจากสำนักเดียวกันแล้วก็มีความเข้มขลังแบบเดียวกันนะครับ วันนี้จะได้นำมาให้ท่านได้พิจารณากับ มีดหมอหลวงพ่อรุ่งเป็นมีดขนาดสาริกา กับเป็นมีดขนาด ประมาณสัก หกนิ้วนะประมาณสักหกนิ้วถ้าจะพูดจริงๆก็ขนาดปากกาครึ่งเครื่องนะครับอันนี้เล่มนี้นะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้ พี่น้องท่านใดอยากจะทำความรู้จักกับผมอยากจะพูดคุยกับผมนะครับมาทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกถ้าจดไม่ทัน ก็ มาดูที่หน้าปกวิดีโอมาดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับเพราะผมแปะเบอร์โทรแปะ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ไว้นะครับท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ เลยนะครับหมายเหตุ อย่าถามเรื่องเก๊แท้อย่าถามเรื่องถึงไม่ถึงใช่ไม่ใช่เข้ามานะครับเพราะว่าผมปฏิเสธการตอบทุกกรณีนะครับต้องบอกทุกวิดีโอไม่งั้นเดี๋ยวมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ <laughs> นะครับพอ พอถามแล้วผมไม่ตอบก็จะเกิดความ ไม่พอใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเข้ามา อ่าเดี๋ยวเข้าสู่เรื่องราวนะครับ วันนี้ผมจะได้นำเอามีดหลวงพ่อรุ่งขนาดเล็กๆนะครับ ขนาดเล็กก็คือเนี่ย อ่าครึ่งหนึ่งของปากกานะครับเนี่ยครึ่งหนึ่งของปากกา เราจะเรียกว่าเป็นไซส์ขนาดสาริกาเลยก็ได้นะครับ เป็นของหลวงพ่อรุ่ง และมีด อ่า เท่าที่พบเห็นมานะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยขนาดไซส์ขนาดนี้นะครับ ที่จะ อ่ามีด้ามสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ทำด้ามแบบมืออาชีพเลยนะครับ อันนี้อันนี้ด้ามแบบมืออาชีพนะครับ แล้วก็พวกแหมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแหมสั่งจาก ช่างทางพยุหะด้วยนะครับ ในยุคต้นๆนะครับ เนี่ยในยุคต้นๆเห็นไหมครับ เป็นแหมในยุคต้น เป็นแหมในอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับ เนี่ยเป็นแหมเงินเก่าเนี่ยแบบนี้นะครับ เล่มนี้ผมก็ได้มาจากชาวบ้านหนองสีนวลนะครับ งานี้เก่าฉ่ำมากนะครับ เพราะว่าอายุของ อายุของมีดเนี่ยร้อยกว่าปีนะครับ ท่านดูนะครับว่าเงินเก่ามีลักษณะเป็นอย่างไร หายากมากนะครับที่จะเป็นแหมที่ สั่งทำมาจากทางพยุหะเนี่ยนะครับ อันนี้ เป็นแหมที่สั่งทำมาจากทางพยุหะในยุคต้นๆนะครับ นี่นะครับงา งานี้เป็นน้ำผึ้งเลยนะครับฉ่ำเป็นน้ำผึ้งเลย งดงามนะครับ เนี่ยงดงามมาก มีดแบบนี้นานๆเจอทีนะครับ นานๆเจอทีหนึ่ง เป็นลาย ตอกลายคล้ายๆกับ เหมือนหลวงพ่อเทศวัดสัตว์ทะเลเลยนะเนี่ยลายแบบนี้นะครับ ครับ เนี่ย เป็นลายเสมาเปลวเพลิงนะครับใช่ไหม นะอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้ เหล็กก็เป็นเหล็กเก่านะครับเนี่ยเหล็กเก่าขาวซีดนวลมีร่องรอย เอ่อ มีร่องรอยของพวกกบสายเหล็กมีพวกร่องรอยสิวร่องรอยสภาพความเก่านี่เยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสันมีดก็ ตอกตะกรุดไว้ฝังตะกรุดไว้สามดอกนะครับ สันมีดเป็นสามเหลี่ยมนะหลังปลาหมอ ใบมีดเก่า เก่าคำคร่าเลยนะครับ นี่เก่าแบบนี้ ขนาดความยาวเฉพาะใบมีดเนี่ยนะครับสองนิ้วนะครับสองนิ้วกว่าๆนิดนึงนะครับ สองนิ้วกว่าๆนิดนึง เก่าจริงนะครับมีดแบบนี้พุทธคุณนั้นไม่ได้แพ้มีดเล่มใหญ่ๆเลยนะครับ โดยเฉพาะมีดของหลวงพ่อรุ่งนี่ขนาดเล็กเนี่ยก็พบเจอได้ยากนะครับส่วนมากก็จะเป็นมีดขนาดใหญ่ขนาดพกพานะครับและด้ามงาฝักด้ามงาแบบนี้ก็หายากนะครับเนี่ยด้ามงาแบบนี้หายาก แล้วก็แหมเงินด้วยหายากนะครับมีดเนี่ย อ๋อ เก่าจริงเลยนะครับดูดิ สภาพนี่โอ้โหสภาพนี่ เป็นร้อยปีนะสภาพนี่เป็นร้อยปีนะขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะครับขนาดเล็กเลยนะครับ สภาพเขาแน่นนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่สภาพแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลายตอก เล็บจิกคว่ำหงายนะครับ เหมือนมีริ้วเหมือนมีริ้วรอยจานแต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับเนี่ย หรือเป็นรอยขีดข่วนนะ เนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะครับ ความเก่านั้นดูง่ายมาก เนี่ยความเก่าเนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับ งานี่ออกเป็นน้ำผึ้ง นะครับ สวยงามนะสวยงามมีดเล่มนี้เนี่ยสวยงามจริงๆนะครับสวยงามมาก แล้วของหลวงพ่อรุ่งนะครับพบเจอได้ยากนะมีดที่สวยๆสภาพแบบวิจิตรงดงามเนี่ย หาค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะแหม นะแหมแบบนี้นะครับหายากเลยทีเดียวนะครับขนาดเล็ก ขนาดกระทัดรัดนะครับแบบนี้ พุทธคุณนั้น ทั้งเมตตามหานิยม สยบพวกอาถรรพ์ไล่ภูตผีปีศาจถอนคุณไสยมนต์ดำทำพิธีไหว้ครูทำพิธี อะไรที่เกี่ยวข้อง กับการ ทำพิธีเนี่ยนะพิธีกรรมอะไรต่างๆนี่ก็ เหมาะกับ มีดเล่มนี้สามารถใช้ได้ในพิธีทุกพิธีกรรมนะครับทุกพิธีกรรมใช้ได้หมดเลยนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกเนื่องจากว่าเป็นมีดขนาดเล็กนะเป็นมีดขนาดเล็กมาก นี่นะครับ สภาพที่ดูง่ายแท้สบายตานะครับแท้ตาเปล่านั้นมันเป็นมีดที่พบเจอได้ยากนะครับแล้วมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตาแท้ตาเปล่านะครับ นี่ นะฮะ โอ้โหงดงามนะครับงดงามอ่าหนึ่งเล่มนะ วันนี้เอามีดหลวงพ่อรุ่งมารีวิวให้พี่น้องได้ชมนะครับสองเล่ม มาดูมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับที่เป็นมีด มี ความใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับความใหญ่ก็คือ ยาวรวมเนี่ย ประมาณ หกนิ้วครึ่งนะประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่เป็นสไตล์ของวัดหนองสีนวลชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาเปลวเพลิง เนี่ยลายเสมาเปลวเพลิงตอกเล็บจิกคว่ำหงายนะครับ ส่วนตะกรุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกนะฮะตะกรุดเก้าดอกบนหลังนี่นะครับ หลังมีดหนาๆนะครับหลังมีดหนาๆสำหรับมีดประมาณเนี้ยนะฮะ แล้ว แล้วความหนาเข้าประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีความหนานะครับ นี่ ใบเหล็กนี่ออกดำ ออกดำเขียวๆนะฮะเหลือบขาวๆหน่อยนะครับอธิบายยากนะฮะอธิบายยาก เห็นไหมครับ เนี่ยเหล็กเก่านะครับสภาพเดิมๆนะครับ โลหะรัดปลอกมีดเนี่ยเป็นพวกอลูมิเนียมขาบินโตซึ่ง มีดเล่มนี้ก็มีอายุ เกินร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ส่วนโลหะนั้น ก็เป็นโลหะที่ดูง่ายสบายตาเป็นโลหะเก่านะครับ เนี่ยเป็นโลหะเก่าอย่างนี้นะครับ นี่ มีดคมนะครับนี่มีดนี่คมนะมีดเล่มนี้คมนะครับ ปลายแหลมคมนะครับเฉพาะใบมีด เฉพาะใบมีดเนี่ยสามนิ้วสามนิ้วกว่านิดๆนะฮะสามนิ้วกว่านิดๆเอ่องานี้ก็เก่าฉ่ำนะเก่าฉ่ำเป็นลำเทียนบางส่วนนี่ก็จะแก่เป็นทั้งน้ำผึ้งไปเลยนะครับ บ่งบอกถึงอายุนะบ่งบอกถึงอายุบ่งบอกถึงความเก่างานี้ลั่นล้าวนะครับ งาลั่นล้าวแตก แตกลายเป็นรากผักชีนะครับ นี่แบบนี้ พอดีผมทำวิดีโออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ใกล้ๆทางในหมู่บ้านนะครับ ก็มีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึงก็ต้องขอโทษนะครับอาจจะ ฟังแล้วมันไม่ได้อรรถรสนะครับ แต่ก็มองที่เจตนานะครับเจตนาของผมมันก็อยากจะทำให้กับพี่น้อง อได้ชมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ท่านจารยันไว้นะครับท่านจารยันตรงนี้เปิดด้วยตัวอู่นะครับ ตรงนี้ท่านจารยันคำว่ายะทาพุทธโมนะยะทาพุทธโมนะ เป็นการ เดินพระคาถาถอยหลังของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ยะทาพุทธโมนะนะครับเป็นการ เป็นการจารอักขระ พระคาถาถอยหลัง ในยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับในพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ทางฝั่งนี้ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น นะโมพุทธายะ อันนี้เป็นการเดินหน้า อันนี้เป็นการเดินหน้าพระคาถาพระเจ้าห้าพระ พระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะ อีกด้านหนึ่งยะธาพุทโมนะนะครับ ทางด้านนี้ก็บนบน บนสันของด้ามเนี่ยนะก็จานคำว่า อะไรก็ไม่รู้ตัวเป็นคล้ายๆกับตัวอุณาโลมนะครับ คล้ายๆกับตัวอุณาโลม ไปทางนี้แล้วก็มาทางนี้นะชนกันนะครับ ก็ เราดูตามพระคาถาแล้วนะครับ เป็นคาถาทั้งป้องกันทั้งถอนนะครับ ทั้งป้องกันและแก้ไขอ่าเรียกว่า พวก โดนคุณไสยมนต์ดำมาสามารถแก้ได้และใครจะทำของมาใส่ก็สามารถป้องกันได้เพราะเดินหน้าถอยหลังทั้งหมดเลยนะครับคำว่าถอยหลังนี่ก็ถอนเลยนะครับเดินหน้านี่ก็ป้องกันได้เลยนะครับป้องกันทำลายได้ทั้งหมดนะครับ ดูง่ายสบายตานะงาเนี่ยงาเก่าเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าโลหะนะต่างกันก็คือโลหะรัดปลอกมีดเนี่ยอันนี้เป็นอลูมิเนียมขาปินโตอันนี้เป็นเงินนะครับเป็นเงินเก่าเป็นเงินโบราณนะครับแบบนี้นะครับ ความเก่าของงานั้นเก่าพอๆกัน เห็นไหมครับเก่าพอๆกันก็คืออายุประมาณร้อยกว่าปีเหมือนกันเลยนะครับ ใบมีดศิลปะของมีดนั้นก็เป็นช่างของหนองสีนวลโดยตรงนะครับซึ่งช่างหนองสีนวลนี่ก็บางทีก็ ถูกตีมีดขึ้นมาโดยพระภิกษุสามเณรแล้วก็ ชาวบ้านที่มาช่วยกันที่มาช่วยกันตีมีดให้กับหลวงพ่อรุ่งนะครับ โรงตีมีดก็ อยู่ ในวัดเลยนะครับเสียดายที่ทางวัดหนองสีนวลไม่ได้รักษาโรงตีมีดเก่าไว้นะครับ อย่าว่าแต่วัดหนองสีนวลแม้กระทั่งวัดหนองโพนะครับ ก็ไม่ได้รักษานี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ก็น่าเสียดายมากนะครับ ดีที่วัดหนองโพยังได้เก็บ ที่ เผาสรีระของ หลวงพ่อเดิมเอาไว้อยู่นะครับ ก็ยังเรายังเห็นโอ้โหงดงามนะครับงดงาม เก่าเลยทีเดียวนะครับ และมีดเล่มนี้ก็คือศิลปะของ ช่างของวัดหนองสีนวลนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ แต่แหมเล่มนี้แหมเล่มนี้ถูกสั่งทำมาจากร้านเงินร้านทองเก่านะครับ งานั้นเก่าฉ่ำแสดงว่าถูกใช้มามาก นะถูกใช้มามาก มีดเป็นมีดที่มีเสน่ห์ทั้งคู่นะครับเป็นมีดเล็กที่มีเสน่ห์ทั้งคู่ เล่มเล็กนี่ก็ พกพาง่าย สะดวกสบายเล่มใหญ่นี่ก็ ถือว่าเป็นมีดขนาดปาก ใหญ่กว่าปากกาหน่อยนึงนะฮะใหญ่กว่าปากกาหน่อยนึงเนี่ยเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นปากกานะ อ่ะอันนี้เป็นปากกานะครับ เนี่ยก็ใหญ่ปากใหญ่กว่าปากกาไปประมาณสัก เอ่อ นิ้วหนึ่ง นะฮะประมาณสักนิ้วหนึ่ง เนี่ยประมาณ เนี่ยหกนิ้วครึ่งนะครับเนี่ย หกนิ้วครึ่งนะ งดงามนะครับมีดดูง่ายสบายตานะครับทั้งสองเล่มเลยนะครับเป็นมีดด้ามงาเป็นมีดด้ามงาของหลวงพ่อรุ่งแต่เล่มใหญ่เนี่ยมีการจานยันนโมพุทธายะและก็ยะถาพุทโมนะไว้แล้วก็ จานยันทางด้านหลังนี่ก็เป็นอุณาโลม อ่าเป็นอุณาโลมนะครับ นี่นะครับ แน่นปึกปักนะครับ นี่เป็นแบบนี้เป็นมีดที่ได้มาจากท้องถิ่นทั้งคู่นะครับเป็นมีดที่ได้มาจากท้องถิ่นทั้งคู่ เอ่อเรียกว่า มีดเหล่านี้เนี่ยชาวบ้านเขาเก็บไว้นะ ชาวบ้านเขาเก็บไว้ จนเราได้ไปเจอก็ขอแบ่งมานะครับขอแบ่งมาเพื่อ อ่าเอามาไว้บูชาบ้างนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีดสวยมีดดู มีดดูเก่าลึกมากนะครับสไตล์ของหนองสีนวลเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอ สั้นๆประมาณสักสิบกว่านาที วันนี้เนื่องจากว่าผมมีภาระค่อนข้างที่จะ รัดตัวพอสมควรนะครับก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้ให้ท่านได้ รีวิวให้ท่านได้ชมมีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับทั้งเล่มเล็กและเล่มขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นมีด ขนาดพกพาติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกพุทธคุณนั้นเข้มขลังนะครับเป็นที่เลื่องลือและก็หายากนะครับพบเจอได้ยากยิ่งด้วยนะครับดูง่ายสบายตา ใครบอกว่าดูยากถ้าดูยากเราดูไม่เป็นนะครับ พอเราไม่เป็นอะไรมันก็ยากทั้งนั้นเหมือนขับรถถ้าไม่เป็นรถมันก็ยากนะฮะต่อให้เป็นกุญแจเบนซ์กุญแจโตโยต้ามิตซูโยนกุญแจอะไรให้ก็ยากทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันไม่เป็น แต่ถ้าโยนกุญแจนั้นไปให้กับคนที่เป็นมันก็ง่ายทุกอย่างนะครับ คันไหนก็ขับได้นะคันไหนก็ขับได้เพราะว่าขับรถเป็นไอ้คนขับรถไม่เป็นเนี่ยมันยากทุกคันนะครับ เหมือนกับการดูมีดเนี่ยถ้าดูไม่เป็นมันก็ยากทุกอย่างนะฮะไม่ว่ามีดเก๊มีดแท้ดูยากหมดแต่ถ้า ดูเป็นแล้วเนี่ยมันก็ง่ายหมดมีดแท้ก็ดูง่ายมีดเก๊ก็ดูง่ายเพราะฉะนั้นความยากความง่ายมันก็ไม่ได้อยู่ที่มีดมันอยู่ที่เราเป็นหรือไม่เป็น ความยากความง่ายก็ไม่ได้อยู่ที่รถว่ายี่ห้ออะไรนะ มันขึ้นอยู่กับเราเป็นหรือไม่เป็นนะถ้าเราเป็นเราก็ขับได้ทุกยี่ห้อนั่นแหละนะครับ มันขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความยากอยู่กับตัวเรานะถ้าความยากอยู่กับตัวก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นในเรื่องนั้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องก่อนจะจบวิดีโอนี้นะครับพี่น้องท่านใด ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับพี่น้องท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็กดกระดิ่งติดตามด้วย เพราะว่าเวลาผมทำวิดีโอเขาจะได้เตือนนะว่ามีวิดีโอเข้ามาใหม่นะครับท่านก็จะได้ชมอยู่ในทุกๆคลิปทุกๆวิดีโออย่างนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สอนพี่น้องนะผมแค่แชร์ประสบการณ์ในการสะสมว่าผม สังเกตวิธีนี้ใช้วิธีนี้ในการ ศึกษาในการที่ผมจะเก็บมา เก็บมาอนุรักษ์ไว้เนี่ยผมใช้วิธีนี้ในการสังเกตในการพิจารณานะครับมีดมีลักษณะแบบนี้ ผมก็มาแชร์วิธีการแชร์แนวความคิดแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับพี่น้อง ได้ฟังได้ชมนะครับ แต่พี่น้องก็ต้องไปศึกษาดูวิดีโอจากหลายๆท่านที่มีความชำนาญวงเล็บ ท่านที่มีความชำนาญเท่านั้นนะครับ ถ้าไปชมกับคนที่ไม่มีความชำนาญเนี่ยอาจจะเข้าป่าเข้าดงได้นะ นะครับเข้าป่าเข้าดงได้เหมือนปิดเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยผิดไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจครั้งแรกของเราเราซึมซับอะไรไปนะครับถ้าเราซึมซับในสิ่งที่ไม่ ในสิ่งที่ไม่ใช่ไปเนี่ยเราก็จะมอง เราก็จะเดินทางผิดไปตลอดนะ มันเหมือนกับเราคิดว่า ความจริงอะเชียงใหม่ เขาอยู่ภาคเหนือแต่เราเข้าใจว่าเชียงใหม่อยู่ภาคใต้อย่างเงี้ยหันหน้าไปทางใต้ยิ่งเดินยิ่งห่างอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าความขยันเดินนะขยันเดินขนาดไหนแต่ถ้าเดินผิดทิศทางนี่ก็ไม่มีวันที่จะถึงแล้วประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยมีเงินใช้ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง